สวัสดีครับช่างจวบ
สวัสดีครับ
ครับ โอ้งวดที่ผ่านมาเลขช่างเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะ
เข้าครับ
ครับ ไอ้วันนั้นผมก็มาทำคลิปอ่าช่างจวบเนาะ
ครับ
ครับ แล้วก็แล้วก็ไอ้ช่างจวบกับบ่ทันฝันเนาะสำหรับมื้อนั้น
พอท่านฝันผมก็บอกไปที่ผมไปหน้าแล้วก็เลยมีก็เลยอยากไปมองไอ้ที่ที่เขาเห็นฤาษีครับก็เลยผ่านไปก็ก็ตามที่บอกนี่แหละครับ
ครับ ครับ ก็ เอฟ ซี เพิ่นก็ให้มาตามความฝันช่างจวบโค้งสุดท้ายแน่เพิ่นว่า
ครับ
ครับไอ้ช่างจวบก็ฝันแล้วเนาะสำหรับงวดนี้
ฝันตอนแรกฝันในชุดแรกตั้งแต่เริ่มที่บอก อันแอดไปตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยนะครับ
ครับ
ฝันเห็นแต่ว่าก็ก็บ่ได้ติดใจปานใดเพราะว่ามันฝันว่าเจ้าของไปอยู่ในในกลางป่านะครับกับหมู่
ครับ
แล้วก็ป่าเนี่ยบ่เคยรู้จักดอก
อ๋อนี่คือฝันฝัน
ฝันชุดแรกแต่ว่าผมบ่ได้บ่ได้ติดใจหยังครับว่าผม
บ่ได้ว่า บ่ได้เว้าสู่ฟังเนาะ
ครับเพราะฝันนั้นมันบ่เห็นพระคือซุเทื่อนะ
ครับ ครับ แล้วรอบนี้คือฝันแล้ว
ฝันแล้ว
ฝันมื้อใดครับนี่
ฝันเมื่อคืนนะครับ
อ๋อมื้อคืนนี้เนาะ
เมื่อคืนวันพฤหัสเนาะคือว่าไปอันเอาฝันก่อนก่อนไอ้ที่ผมบอกก่อนเนาะครับก็เห็นเห็นทาง
ครับครับ
มันสิมีในป่าน่ะมันสิมีทางงามอยู่
ครับ
ให้เฮาเลือกคืออย่างผมไปยืนอยู่แล้วผมสิเลือกผมสิไปทางใดแต่ผมก็บ่เลือกผมก็ยังยังย่างเล่นอยู่ในป่าอีกต่อ
ครับ
ทีนี้ก็เลยตื่นมาก็บอกเมียฟัง เบิ่งก็มันก็เป็นฝันที่ว่าบ่หลายบ่ดีนะครับฝันกลางๆบ่ชัดเจนครับ
อ๋อมันก็บ่ชัดเจนปานใด
ที่จำได้นี่คือจำได้แบบว่าชัดเลย
อ๋อครับครับ
ชัดแจ๋วเลย แต่ว่ามันในคือผมผมฟุ้งซ่านฝันไปแบบว่ามันบ่มีจุดหมายเองบ่ว่าจังซี่
ครับครับ
ทีนี้เมื่อคืนนี่ฝันอีก
ครับ
เป็นลักษณะเดียวกันอีก
ครับ
ก็เลยว่ามันก็อาจสิมีหยังพอไปตีเป็นเลขเป็นเบอร์ได้หรือเขาสิฝากข้อความหยังมาบ่เพราะว่าในฝันนี่มันมี มันมีเด็กผู้หญิงสองคน
ครับ
เด็กผู้หญิงสองคนเนี่ยเอารถมอเตอร์ไซค์มาให้ผม
ครับ
แต่เด็กผู้หญิงสองคนนี่ก็อยู่ในบ้านใกล้ๆครับไอ้ภูเขาไอ้วัดวัดนี่แหละครับวัดพุทธอุทยานนี่แหละ
ครับครับ
ที่มาก็เลยว่าสิว่าเรารวมสองฝันนำกันเลย
ครับครับ
เพราะว่าเอาเลยเนาะครับ
ครับเว้าเลยครับเว้าสู่ท่านผู้ชมฟังเลย
ในฝันเนี่ยผมเข้าไปหมู่บ้านได้รถก่อนอันดับแรก
อ่าคือมีผู้หญิง
มีเด็ก
สองคนเด็กน้อย
เด็กผู้หญิงผู้หญิงสองคนเอารถมาให้
เด็กน้อยบ่ครับ
เด็กน้อยประมาณเรียนประถมนะครับ
อ๋อ ครับครับ
เป็นผู้หญิงทั้งสองคนเลย
ครับ
แต่ว่ารถรถหนูน่ะมันใช้ได้อยู่แต่ว่ามันมันพังมันขี่ไปแล้วมันก็ดับ
ครับ
ก็ให้ให้ช่าง
ครับ
ผมก็เห็นว่ารถอีหยังไว้ผมก็นั่งเบิ่งเนาะไปสร้าง มันเป็นรถเวสป้า
ครับ
เวสป้าเครื่องร้อยยี่สิบห้าผมก็ว่าผมเกิดมาผมก็บ่เคยได้ขี่บ่เคยได้ทั้งเห็นโตเป็นๆโอ้ยเคยได้ถอดโตเป็นๆนะ
ครับครับ
เวสป้าเนี่ยผมบ่เคยเห็นมาเกือบยี่สิบปีแล้ว
อืม
มาเป็นรถหายากรถอินเดียรถแขกแต่ก่อนนะครับ
ครับครับ อ๋อเวสป้าแบบที่ว่าเขาขับอยู่แถวเยาวราช
แม่นครับ เยาวราช
ครับครับ
แบบนั้นล่ะ
ทรงผ้า
ก็คือว่าเอ้ามันคือรถรถรุ่นนี้มันเครื่องร้อยยี่สิบห้า
ครับ
เขาคือเอาให้ช่างว่าเพิ่นก็ให้
ครับ
ผมว่าให้ปุ๊บผมก็เอาขึ้นมาตั้งผมก็สตาร์ทติดเลย
ครับครับ
ผมก็ขี่ขี่ออกจากหม้องนั้นไปไปสักพักหนึ่งแล้วก็เลี้ยวเข้าหมู่บ้านหนึ่งหมู่บ้านนี่ก็บ่บ่เคยเห็นนะครับบ่รู้จัก
ครับหมู่บ้านนั้นบ่รู้จัก
บ่รู้จักหรอกครับเข้าไปคนในนั้นบ่รู้จักไผสักคนเลยเลี้ยวเข้าไปปั๊บก็เข้าไปในบ้านหลังนั้นเลยคือจั่งเรารู้จักนะครับผมเลี้ยวเข้าไปมีต้นมะขามใหญ่
ครับครับ อืม ครับ
เขาก็นั่งกันเต็มอยู่นี่เขาก็บอกกันว่าหมู่บ้านหมู่บ้านเพิ่นนี่มันมีคนตายดุ
โอ
ตายโหง้ดุ
ครับครับ
ประสบอุบัติเหตุดุบ่สบายบ่ทราบสาเหตุดุเขาก็เลยถามผมนะก็ถามว่าเจ้ามันฮู้บ่ว่ามันเป็นอิหยัง
ครับ
ผมก็เลยผมคิดเพราะว่าเขามาในบ้านปุ๊บผมก็เห็นเห็นเมรุอยู่หน้าหมู่บ้านเขาเห็นเจดีย์อยู่เลี้ยวเข้าหมู่บ้าน
อ๋อ มีเมรุมีเมรุอยู่หน้าหมู่บ้านเลย
แม่นครับแต่ว่ามีกำแพงขันอยู่
ครับครับ
มีเจดีย์มีเมรุอยู่ผมก็เลยบอกว่าบอกบอกเพิ่นเนี่ยครับในฝันผมก็บอกไปคือจังจังซี่ล่ะเนาะผมเป็นช่างเนาะก็วิจัยแล้วขึ้นแล้วก็บอกไปตามในความคิดของเจ้าของนั่นล่ะในในฝันก็ก็เลยว่าบ้านเจ้าน่ะมันมีเมรุอยู่หน้าหมู่บ้าน
ครับ ครับ
บางทีบางช่วงนี่การเฮ็ดฌาปนกิจนี่มันยังบ่ทันนะนี่พวกไอ้ผีตายโหงหยังมันที่กำลังตายแล้วกำลังฌาปนกิจแล้วนี่มันยังมันยังบ่ได้เก็บยังบ่ได้กดยังบ่ได้เอาไปหม้องอื่นมันยังอยู่ผมเห็นคนผ่านไปผ่านมาคนในบ้านนี่มันสิออกมาเกาะมากอมเพราะมันแนมเห็นมันอยู่ใกล้
อ๋อ วิญญาณเนาะ
วิญญาณน่ะ
ครับ
ที่แนมเห็นอยู่ไกลมันสิเกาะ
ครับ
ก็เลยบอกว่าให้ให้ทุบเมรุที่ไปเฮ็ดใหม่หรือเฮ็ดกำแพงให้มันวิดอย่าให้มันแนมทะลุหากันได้
ไปเฮ็ดใหม่ ครับครับ
ก็เลยบอกเพิ่นว่าเพิ่นก็นั่งเพิ่นก็เชื่อผมอยู่เพิ่นก็นั่งคุยกันเนาะ
ครับ
ผมก็อยู่ก็นั่งอยู่นำเพิ่นล่ะไปมาเพิ่นก็ถามว่าเจ้าเป็นตำรวจบ่เพิ่นถามผมนะว่าบ่ผมสิเป็นตำรวจหยังเรียนมสามบ่จบไผก็สิเอาเป็นผมก็บอก
ครับ
ก็บอกหัวกันอยู่เขาก็แต่งข้าวแต่งหยังให้กินครับ
ครับ
จนแล้วผมก็เลยขอตัวกลับ
ครับ
ขี่คันเก่าหั่นล่ะ
ครับ
รถเพิ่นก็คือจังห่างๆคือจังขี่บ่ได้แต่ว่าบัดขึ้นไปแล้วก็ไป
ในรถนั้นเห็นป้ายทะเบียนบ่
บ่มีครับ
บ่มี อ๋อ
แต่มันเป็นเวฟป้าร้อยยี่สิบห้า
ร้อยยี่สิบห้า
แต่ว่าเวฟป้าปกติมันเครื่องร้อยห้าสิบ
ครับ
ผมจำได้ว่ามันเป็นเครื่องเครื่องร้อยห้าสิบซีซีสองจังหวะ
อืม ครับ
แต่ตัวนี้มันเป็นร้อยยี่สิบห้าเขาเขียนไว้ข้างเครื่องผมก็ว่าเอ้าเวฟป้าตัวนี้มันเป็นร้อยยี่สิบห้าตัวนี้มันมันก็เป็น
ร้อยยี่สิบห้า อุ๊ย ตัวนี้หรือว่ามาเลขตัวนี้บ่
โอ้แต่คนเอาเอารถมาให้นี่มันก็แปลกๆมันเป็นเด็กผู้หญิงสองคนเอารถมาให้
ครับครับ อืม
แต่รถนี่ก็ขี่แบบว่าม่วนครับขี่เบา
ครับครับ
วันนี้ขี่ไปกลับไปผมก็แบบ ไปคือฝันฝันที่ผมฝันครั้งแรกก็คือไปหอดจอดรถอยู่มันก็มีทางในป่า
ครับ
เป็นทางงาม
อืม
แต่ว่ารอบก่อนทางมันไปทิศตะวันออก แต่รอบนี้มันทางมันไปทิศใต้
ครับ
แต่ผมก็บ่ไปตามทางผมก็จอดผมก็ขี่ผ่าน
ไอ้ แล้วถ้าพี่ช่างตีตัวเลขได้ตัวใดครับ คือฝันเห็นเมรุเนาะฝันเห็นเมรุเนาะเผาศพ
ครับ ไปจดเอาดีกว่า
เขาเขาก็ต้องเปิดตำราจังซี่ครับ ครับท่านผู้ชมครับ
หาหนังจดก่อนครับ
เดี๋ยวให้ช่างจวบเพิ่นจดตัวเลขมาให้ครับ เพิ่นกำลังหา
เจไม่กี้เข้าอยู่ใส่เหรอจดเอาดีกว่าครับ
ครับครับ
ทำเหยื่อมั่งครับ
ครับ
สองห้า
อ๋อ นี่คือความฝันของอ่าช่างจวบเนาะ
ครับ นี่แหละครับ
อันนี้ อันนี้ช่างจวบตีให้
ครับ
อ๋อ ก็มีศูนย์หกแปดเก้าหกเก้าสองห้าหนึ่งสอง
ครับ
ศูนย์หกแปดเก้าหกเก้าสองห้าหนึ่งสอง
ครับ
ครับก็ประมาณนี้เนาะที่ที่พี่ช่างตีให้
ครับ
ไอ้สองสองห้านี่ก็สองห้านี่ก็เลขตรงกับเลขไอ้ที่ว่าอิหยังก็ที่ติดอยู่เครื่องรถ
ครับ ก็ติดเครื่องรถ เพราะว่ารถรุ่นนี้ผมก็ยังว่าอยู่
หนึ่งร้อยยี่สิบห้า
เวสป้ารุ่นนี้มันมีแต่เครื่องร้อยห้าสิบมันคือมีร้อยยี่สิบห้าผมก็ยังงงอยู่
ครับ
งงตั้งแต่อันเด็กน้อยผู้หญิงเอารถเอารถมาให้นะครับ
ครับครับ
เพราะว่ารถมันรถที่บ่เคยเห็นเลยนะครับบ่เคยเห็นมาเกือบยี่สิบสามสิบปีแล้วตั้งแต่ออกมาจากกรุงเทพก็บ่เคยเห็นรถรุ่นนี้
ครับ
แล้วก็บ่เคยได้เบิ่งคลิปเบิ่งหยังที่มันได้เห็นรถรุ่นนี้
อืมครับ ก็มีซ้ำนี้เนาะสำหรับตัวเลขที่พี่ช่างตีให้เนาะครับ
ครับส่ำนี้ ครับ
ขอให้มาอีกเด้องวดที่ผ่านมามาทั้งบนทั้งล่างเนาะ
ก็
แน่นอน
ขอให้โชคดีครับ
ครับครับ
แล้วแต่โชควาสนาแล้วครับจั่งซี้
ครับ สำหรับความฝันนี่ก็เป็นแค่แนวทางเนาะ
เป็นแนวทาง
ครับ เป็นแนวทางเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ
เป็นเชื่อส่วนบุคคลครับ
ถ้ามักตัวเลขที่ช่างจอบฝันก็ลองนำไปประกอบการเสี่ยงโชคเบิงครับ
ครับรอครับครับครับ
งวดของวันที่หนึ่งเมษายนหกห้าครับท่านผู้ชมครับอ่าผมก็ขอบคุณช่างจอบหลายๆครับ
ครับ ยัง ครับผม
ครับที่มาแบ่งปันความฝันและก็แนวทางให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับผม
ครับ ผมก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ